สวัสดีครับ วันนี้ JohnVlog นะครับ จะมารีวิวตัวนี้ครับ เป็นแมสของ Airinum นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Urban Air Mask 2.0 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันเลยนะฮะ แกะกล่องกันไปเลย จริงๆเราต้องแกะให้มันดีกว่านี้นี่หว่า ไม่ใช่แกะแบบนี้ เดี๋ยวเราใช้ คัตเตอร์แกะนะครับ ไม่ใช่ใช้กรรไกรแกะนะฮะพอดี หาคัตเตอร์ไม่เจอ เสร็จแล้วเรามาดูตัวนี้ก่อน นะ โอเค เรา unbox แกะมาแล้ว นะฮะ เปิดมานะครับก็จะเจอ Welcome ก่อนเลย
Okay.
นะครับ Welcome to the world most advanced air mask นะครับนี่นะครับเปิดมาก็จะเจอปั๊ม ไม่ใช่ปั๊มเขาเรียกว่าอะไรวาล์ว2อันนะครับ แล้วก็ head strap นะครับ ตัวรัดศีรษะนะฮะคล้องศีรษะ นะครับ นี่นะฮะ นี่ นะครับ ก็เปิดออกมานะฮะ ก็จะเจอ ตัวกล่องอะไรไม่รู้ นะครับ เดี๋ยวเราแกะดูก่อนเลยกล่องแรก อ๋อ แกะมาก็คือกล่องเป็นผ้าแมสเลยนะครับนี่นะฮะ แล้วก็มีแท็ก ห้อยมาด้วย นะครับ ผ้าก็ดู เป็นผ้า ปกตินะฮะ ด้านไหนเนี่ย น่าจะเป็นด้านนี้ นี่นะฮะ เราใส่ก็ แบบนี้นะฮะ ใหญ่ดีนะฮะพอดีเลยผมว่า ไซส์ L นะฮะ เสร็จจากผ้า นะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อว่าข้างในมีอะไรอีก ก็แกะออกมานะครับ ก็จะเจอตัว สายรัด นี่นะฮะ สายรัด นี่นะครับสายรัดนะฮะ สายรัดนะครับนี่นะครับสายรัด นะ เสร็จแล้วก็จะเจอ ตัวปั๊ม นี่ แกะออกมา อันนี้ไม่มีแล้วนะครับแผ่นนี้หมด แล้วก็มาเจอซองผ้า เป็นถุงผ้าอีกหนึ่งถุงนะครับ อันนี้สำหรับ เราไม่ได้ใช้แมสใช่ไหมฮะแล้วก็เอามาเก็บในถุงผ้านี้ นะครับ ก็เป็นถุงผ้าเปล่าๆนะครับเอาไว้ใส่สำหรับใส่แมสเฉยๆนะครับและก็ มาดูอันนี้โอ้ ในกล่อง มีตัวฟิลเตอร์มาให้ทั้งหมด2ห่อนะครับ2ห่อ เอานี่นะฮะ2ห่อ ก็ เดี๋ยวเรามาแกะแล้วประกอบกันเลย นะครับ ตรงฝากล่องเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนการประกอบ ให้เราดู นะนี่เห็นไหมฮะ การติดตั้งตัวแมสนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาแกะ ตัวฟิลเตอร์1อันเลย นี่นะครับ ตัวฟิลเตอร์ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ ข้างในมัน ก็จะประมาณนี้แล้วก็ด้านที่เราจะใส่ ตรงนี้ฮะเป็นแบบนี้นะครับ มีวาล์ว ตรงนี้นะฮะโอเคฮะ ตาม การประกอบนะครับก็ อันนี้มันจะเป็นตัวฟิลเตอร์กรองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวแมสผ้านะฮะ เราก็เอาตัวฟิลเตอร์เนี่ยมาประกบกับไอตัวแมสผ้านี้เลยนะครับ ซึ่งมันจะมีตัวเวลโครนะฮะให้ติดกันตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะมันจะมีแถบ อยู่ตรงนี้นี่นะฮะเห็นไหมฮะแถบนะฮะแล้วก็ติดกับตัว ผ้าตรงนี้ นะครับก็ติดไปเลย เหมือนกันนะครับสองข้างมันจะเป็นเวลโครนะฮะ หรือตีนตุ๊กแกครับติดเข้าไป เสร็จปั๊บหน้าตามันก็จะออกมาประมาณนี้ นะฮะ นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้ว วาล์ว เราก็มาติดวาล์ว นะครับวาล์วนะครับก็เราจะติดเข้าไปตรงนี้ล็อกไว้นะฮะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเหมือน ซิลิโคน มันเป็นเหมือนแบบแผ่นซิลิโคนจุกยาง บางๆครับเพื่อ เป็นการเปิดปิดเวลาเราหายใจ นะฮะ โอเค ติดไปเลย เสียงมันจะแป๊กอย่างนี้นะฮะ อีกด้านหนึ่งนะครับ เหมือนกัน ทำให้ตัววาล์วเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาก่อนนะฮะ ให้มันโผล่ขึ้นมา แล้วก็ แปะ ให้มันมีเสียงดัง นี่นะฮะ โอเค เรียบร้อย เท่านี้ฮะ ตัวด้านล่างไม่มีเวลโครนะครับจะมีเวลโครเฉพาะ2ด้าน ข้างนี้ติดนะฮะแล้วก็ตรงนี้ ข้างในนะครับก็จะเป็น เหล็กเป็นลวดเหล็กออกมาเนี้ยเพื่อให้กระชับกับจมูกที่เราใส่ นะครับให้มันกระชับกับจมูกที่เราใส่แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเหมือนตัว Memory Foam นะครับคล้ายๆ Memory Foam น่าจะใช่นะฮะเพราะว่ามันจะคืนรูปได้แล้วเราก็ใส่เลย นี่ฮะ แล้วเราก็กดตรงนี้ฮะบีบ ผมว่ามันหายใจกว่าแมสผ้าปกติทั่วไปนะฮะรู้สึกว่าโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราลองมา ใช้สายรัดดูนะครับ สายรัดก็ธรรมดาครับเกี่ยวกับตัวนี้เลย เกี่ยวกับตัวผ้านี้เลย ผมว่าอันเนี้ยเหมือนใส่ surgical mask ธรรมดาธรรมดาเลยนะ หายใจรู้สึกสะดวกแล้วก็ ตัวแผ่นฟิลเตอร์เนี่ย มัน มีทั้งหมด 5 ชั้นนะฮะ ชั้นที่1เนี่ยจะเป็นฟิลเตอร์ด้านนอกนะจะช่วยเรื่องของความคงทน ของชุด Multi Layer Filter นะครับ แล้วก็ ชั้นที่2เนี่ยจะเป็น Active Carbon Layer นะฮะ กรองก๊าซและกรองกลิ่น นะครับชั้นที่3เนี่ยมันจะเป็นกรอง PM 10 นะครับแล้วก็ละอองเกสร แล้วก็สารก่อภูมิแพ้ อื่นๆนะครับ และชั้นที่ 4 เนี่ย มันจะเป็นชั้นนี้จะกรอง PM 2.5 นะครับ แล้วกรองฝุ่นแบคทีเรียที่มีขนาดเล็ก นะฮะ ชั้นที่ 5 ผมไม่ค่อยกล้ายัดมันเท่าไหร่กลัวมันจะขาด ชั้นที่ 5 เนี่ยเป็นชั้นสุดท้ายนะครับ เป็นฟิลเตอร์นุ่มนะฮะ เรียบเนียนไม่ระคายเคืองผิวก็คือตรงนี้ฮะ สีขาว นี่นะฮะ เราก็ ใช้ ติดสายคล้องเรียบร้อยแล้ว สายคล้องสามารถปรับได้นะครับ นี่นะฮะ ปรับตรงนี้ได้ ก็เดี๋ยวลองปรับดู แต่สำหรับผมคิดว่า ถ้าเราไม่อยากจะคล้องหู เราก็ใช้ตัวสายคล้องอยู่ เมื่อกี้ปรับมันหลวมนะตอนนี้คือยังไม่ได้ปรับนะฮะมันก็เลยหลวมหลวมมันก็น่าจะหลุดง่ายอยู่ เนี่ยฮะ มันจะ ตอนนี้มันยังหลวมอยู่นะข้างหลังแต่ผมว่าสายคล้องเนี่ยบางทีไม่จำเป็น ใช้เฉพาะ สายคล้องหูของมันที่มันให้มาอย่างเงี้ยอยู่แล้วผมว่าน่าจะโอเคกว่า สายคล้องเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่าเหมือนกับว่าให้เราคล้องที่คอ แต่อันนี้มันก็น่าจะยืดสุดแหละ นะฮะมันก็ได้ประมาณนี้ นะครับ เอาจริงๆแล้ว ตัว สายคล้องหูของมันที่มันให้มาเนี่ย เวลาใส่แล้วอะรู้สึกไม่ระคายเคืองนะฮะตอนนี้รู้สึกไม่ระคายเคืองเลยแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบ ไม่ได้ใส่อะไรเพราะมันเบามาก มันน่าจะดีกว่าแมส Surgical Mask ปกติทั่วไปเหมือนพวกแมสเกาหลีอย่างเงี้ย ผมว่าอย่างนั้นมันน่าจะดู เจ็บกว่า นะ อันนี้ดูไม่รัด ไม่อะไรเลยถ้าสมมติเราอยากให้มันรัดเราก็ ใส่สายคล้องเนี่ยแล้วก็ปรับระดับให้มันรัด พอมันรัดเสร็จปั๊บไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะถูกยืดเพื่อไปรัด ไม่ได้เกี่ยวกับหูเลยคันนี้ นะครับ ก็ตรงนี้ก็ กดได้ นะฮะกดให้มันไม่ต้องมี รู เข้าไปนะฮะ แล้วก็แมสตัวนี้นะครับเขาบอกว่า มันจะกันเรื่องของ กลิ่นสำหรับใครที่มีกลิ่นปากอะไรอย่างเงี้ยมันพอเราหายใจออกมาเนี่ยตัวแมสเนี่ยมันจะกรองกลิ่นปากให้ด้วย นะครับแล้วก็ตัวฟิลเตอร์เนี่ยสามารถใช้งานได้100ชั่วโมงนะครับแล้วก็เปลี่ยนฟิลเตอร์ใหม่ นะฮะ เนี่ยฮะฟิลเตอร์ใหม่ ก็เป็นฟิลเตอร์ใหม่นะฮะกล่องนี้ก็เป็นฟิลเตอร์ ที่เราจะต้องซื้อมาเปลี่ยนนะครับกล่องนี้มีทั้งหมด3ชิ้นนะครับ มีฟิลเตอร์ทั้งหมด3ชิ้นในกล่องนี้ถ้ากับตอนนี้เรามี ครบชุดเลยฟิลเตอร์5นะครับรวมกับที่ในกล่องให้มาอีก2ชิ้น นะครับ ก็ เดี๋ยวไปดู insert ใช้งานจริง ที่ออกไปข้างนอกแล้วกันนะครับ บาย ครับก็สำหรับตัว Insert เมื่อกี้นี้ที่ได้ดูการใช้งานจริงๆของ Mask แล้วนะครับก็จะเป็นตามอย่างวิดีโอที่เราเห็นไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราจะมา Unbox ตัว ฟิลเตอร์สำหรับเปลี่ยน ให้ดูอีกทีนะครับเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูว่าข้างในมันจะเป็นเหมือนกับ แพ็กเกจที่มันห่อให้มาแบบนี้หรือเปล่า นะครับ ครับนี่ เหมือนกันนะฮะนี่นะครับก็เป็นฟิลเตอร์
Okay.
3 ชิ้น 3 ซอง นะครับ นี่นะฮะเป็นฟิลเตอร์ 3 ซองก็จบการรีวิวใครชอบอย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ JohnVlog ลาไปก่อนสวัสดีครับ